สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมก็จะมาอยู่กับของเล่นแห่งความทรงจำของใครหลายๆคนนะครับผมกับเจ้านี่เลยครับผม DIGIVICE ยี่สิบห้า ปี Color Evolution นะครับผมก็จะออกมาทั้งหมด สาม สีด้วยกันนะครับผมก็อาจจะเป็นสี รุ่น ดี เอ็กซ์ นะครับผมสองสีนะครับผมก็จะเป็นตัวสีส้ม body ใสนะครับผมของไทจินะครับแล้วก็สีน้ำเงิน body ใสเหมือนกันนะครับผมของยามาโตะนะครับผม แล้วก็จะเป็นสีของเด็กที่ถูกเลือกทุกคนนะครับผมเป็น body ทึบๆนะครับผมไม่ใสนะครับเป็นสี original นะครับผม วันนี้เราก็จะมาสอนวิธีการเล่นเบื้องต้นนะครับผมแล้วก็วิธีการปลดล็อกร่างนะครับผม อ่าว่า จะต้องเก็บกี่ win นะครับผมแล้วก็ หาตัวละครลับนะครับผมว่าทำยังไงถึงจะได้นะครับผม ส่วนตัวเครื่องเนี่ยผมเล่นอ่าผมได้มาตั้งแต่เดือนที่แล้วนะครับผมก็เล่นจบไปแล้วนะครับส่วนสองตัวเนี่ยเพิ่งจะได้มา ของเป็นรถของตัวแทนนะครับผมตัวแทนของประเทศไทยนะครับ ก็เดี๋ยวจะเอามา เล่นเบื้องต้นให้ดูนะครับผม แล้วจะมาลองเก็บ win แบบ เวอร์ชัน complete ดูว่ามันสามารถเก็บได้ไหมแบบว่าเอามาเชื่อมกันแล้วก็เก็บค่า win จะได้ร่างพัฒนาเร็วๆครับผม เพื่อไม่การเสียเวลาครับผมไป ดูกันได้เลยนะครับผม เดี๋ยวผมเปิดเครื่องก่อน อ่า อันนี้นะครับ อ่า อันนี้ผมเล่นจนได้ตัวครบหมดแล้วนะครับผมก็คือเนี่ยถ้าใครจะได้วีดามอนก็คือต้องเคลียร์หมดทุกอย่างเลยแม้กระทั่งด่าน Secret นะครับด่านลับนะครับผมก็ต้องเคลียร์ให้หมดนะครับผม อ่า เนี่ยครับ ถ้า จากร่างร่างอ่าพวกอากุมอนนะครับผม จะเป็นร่างพวกเกมอนนะครับยังไงก็ต้องเก็บห้า win นะครับผมห้า win นี้เราเข้าไปดูยังไงนะครับผมก็ อ่าเข้าไปดูตรงเมนูดิจิมอนนะครับ อ่า แล้วก็มาเลือก อ่า partner พอมาเลือก partner เสร็จแล้วก็มาเลือกดูตรงคำว่า เนี่ยครับผมสายสัมพันธ์นะครับผมของเราว่าขีดถึงไหนแล้วอันนี้ของผมเต็มแล้ว แต่ส่วนของพวกที่ได้มาใหม่อ่ะยังไม่เต็ม นะครับผมแล้ววันนี้ผมก็จะมาเก็บ win ให้ดูว่าระหว่างเครื่องกันเนี่ยเก็บ win ได้ไหม นี่ครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับ อ่า ครับผมยังไม่มีสักวินนะครับ อ่าไม่มีสักวินนะครับผมสองเครื่องนี้เป็นเครื่องใหม่นะครับไม่มีสักวินเลย โอเคเดี๋ยวเรามาลองดูกัน อ่า ครับ ก็จะเป็น ตอนนี้กาบูมอนยังนำอยู่นะครับผม มาดูกันครับว่าใครจะชนะระหว่างอากุมอนกับกาบูมอนนะครับ เสมอกันแล้วนะครับ อ่าเป็น ตัวกาบูมอนที่ชนะนะครับผมอ่าแล้วเรามาลองดูค่าความสัมพันธ์กันนะครับผม ว่าจะมีขีดขึ้นมาไหม อ่า อ่าเรามาดูกันนะครับ อ่าไม่มีขีดขึ้น แปลว่า ปั๊มวินไม่ได้ เพราะว่า จาก ล่างเนี่ยครับผมจะไปเป็นร่างอ่าพวกเกมอนพวก อ่าการูรุมอนนะครับผมจะต้องเก็บให้ได้ห้าวินอ่า ไม่เหมือนกับอ่าเครื่องเนี่ยเวอร์ชันเก่านะครับผมตัวอ่าเวอร์ชัน complete นะครับผมมันสามารถเก็บ win ได้ เราก็ใช้วิธีการเชื่อมต่ออ่าพอเชื่อมต่อปั๊บ ถ้าเครื่องนี้ชนะอ่าก็เก็บหนึ่ง win เก็บ win ไปเรื่อยจนได้ร่าง พวกนี้จะได้ร่างเร็วครับผมเพราะเก็บ win ได้ง่าย แต่พวกนี้ เข้าใจว่าต้องอ่าเขย่าอย่างเดียวเล่นด่านผ่านด่านอย่างเดียวนะครับผมถึงจะได้ร่างพัฒนามานะครับผม วิธีการของผมในการปั๊ม ปั๊มร่างอ่าปั๊มร่างนะครับผมก็ หาเก็บด่านที่ อ่าเขย่าได้ไวนะครับผมเขย่าได้ไวแล้วก็ เจอไวครับผมพอเจอไวเสร็จแล้วเราก็เร่งพัฒนาได้ นะครับ การที่จะไป ร่างสมบูรณ์นะครับก็คือจากเกมอนไป เมเมทัลเกมอนหรือการูมอนไป วอร์การูมอนนะครับผมจะต้องเก็บสิบห้า win นะครับผม แล้วก็ จะมีแค่อากูมอนนะครับผมที่มีร่างสเกลเกมอนด้วยนะครับผมที่จะต้องเก็บ win เยอะหน่อยนะครับผมแล้วก็ จะมีตัว เทลมอนนะครับผมที่ต้องเก็บยี่สิบ win นะครับถึงจะกลายเป็นแองเจลมอนได้นะครับผม อ่ะ ส่วนพวก ส่วนเรื่อง ด่านลับต่างๆนะครับ map ลับด่านลับประมาณว่า ใช้อะไรปลดล็อกนะครับผมที่เห็นเขา เห็นถามถามกันมาเยอะ นะครับผมเนี่ยด่านพวกด่าน secret อย่างเงี้ยครับผมใช้วิธีไหนถึงปลดล็อก ก็ตามที่ผมเข้าใจนะครับแล้วก็ตามที่ผม ไปดูมานะครับคู่มือของต่างประเทศนะครับ เขาบอกว่า สมมติจุดไหนยังไม่ปลดล็อกตัว ด่าน secret นะครับผม ให้เล่น จุดนั้นนะครับผมจุดเนี้ยครับผม อีเวนต์ไหนก็ได้เล่นวนไปเรื่อยจนกว่ามันจะเปิดปลดล็อก เหมือนเป็นการสุ่มครับผม สุ่มว่าจะ drop ไหมอ่า นะครับ แต่ของผมอ่ะ จะเล่นวนตัวไปเรื่อยจนจนกว่ามันจะสุ่มมาครับจนออกจนออก แล้วก็วิธีการปลดล็อกร่าง อ่า โอเมกามอนนะครับร่างโอเมกามอนเนาะ ก็จะต้องผ่าน ด่าน ต้องผ่านด่านอาที่สู้กับ อโพคาลิมอนก่อนนะแล้วก็ต้องทำ ร่างพัฒนาของ อากุมอนและกามอนให้จนเป็นร่างวอร์เกมอนแล้วก็เมทัลการูมอนก่อนด้วยนะครับผมถึงจะปลดล็อก ร่างโอเมกามอนได้นะครับผม นะครับร่างโอเมกามอน อ่าร่างโอเมกามอนนะครับ ฉาก cutscene สวยมากครับผม อ่าโอเมกามอนครับ ส่วนตัว เทลมอนนะครับผมได้ยังไงนะครับผม ได้มาจากไหนด่านไหนนะครับผม ตัวเทลมอนตัวนี้นะครับ หรืออีกชื่อนึงก็กอตโตมอนนะครับผม ได้มาจากการ ถ้าจะไม่ผิดนะครับอยู่ map โตเกียวนะครับผม map โตเกียว area น่าจะเป็น area ที่สามครับผม ก็ ถึงจะได้มานะครับผมกอตโตมอนหรือเทลมอนนะครับ ส่วนวิซานมอนนะครับวิซานมอนนี้จะ ได้มาจากหลัง จบเกมเลยนะครับจบ จบ เคลียร์หมดทุก map นะครับผม โดยที่ไม่ต้องเคลียร์ map ลับก็ได้นะครับผมวิซานมอน แต่ส่วนวีดามอนนะครับจะต้องเคลียร์หมดทุกอย่างจริงๆ เช่น ร่างพัฒนาของเด็กที่ถูกเลือกทุกคนนะครับผม ครบทุกตัว เต็มทุกตัวนะครับผม แล้วก็ ร่างเต็มเสร็จแล้วก็ด่านลับทุกด่านต้องเคลียร์ให้หมดนะครับผม ด่านพวกด่าน secret นะครับ แล้วก็จบเกมทุกเกมนะครับจบเกมอีเวนต์ทุกอีเวนต์นะครับผม ถ้าได้ตัวนี้มาก็คือจบทุกอย่างแล้วนะครับผม เนื้อเรื่องถามว่าเนื้อเรื่องมันน้อยไหม ถ้าตามอิงตามการ์ตูนก็ โตโจเนี่ยมันจบ แค่ภาค The Movie ที่มีเดียโบโลมอนนะครับ ไม่เหมือนกับตัวตัว Complete นะครับตัว Complete ตัวเนี้ย มันจบไปถึงภาค Last Evolution นะครับผมก็จะมีพวกภาคไตรมาเสริมเข้ามาอีกด้วยนะครับผมทำให้ตัวเด็กที่ถูก ดิจิมอนเด็กที่ถูกเลือกของคนอื่นๆนะครับผมมีร่างขั้นสุดยอดด้วยนะครับ ถามว่าระบบ gameplay นี้สนุกไหมก็สนุกนะครับผม สนุกมาก แต่ว่าถ้าเทียบกับเจ้าตัว Complete เนี่ยผมว่า ตัว Complete ก็ยัง ดูดีกว่าในหลายๆเรื่องนะครับผมอย่างเช่น ร่างพัฒนา เยอะ นะครับผมเยอะเยอะมาก ถ้าเปรียบเทียบกับตัวพวกเนี้ย เราไม่ได้เห็นร่างพัฒนาของเด็กที่รู้เรื่องคนอื่นๆที่เป็นร่างสุดยอดนะครับผม แล้วก็ ผมคิดว่าน่าจะมีออกเวอร์ชัน complete มาเหมือนกับไอ้เจ้าตัวเนี้ยที่มีตัวร่างสายสัมพันธ์ของ อากูมอนและกามอนในอ่า The Movie Last Evolution นะครับ สำหรับวันนี้นะครับผมก็ขอจบการแนะนำวิธีการเล่นของเจ้าตัว DIGIVICE ยี่สิบห้า ปี Color Evolution ไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับผมแล้วพบกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดีครับ